สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เสบุตรเรื่องเล่าวันนี้ก็เป็นเรื่องราวของศาสนาพุทธในเรื่องขององค์ธรรมกายนะฮะในที่นี้ก็ไม่ได้พูดถึงวัดชื่อดังที่มีสารคดีใน Netflix แต่ประการใดนะฮะเราจะมาพูดถึงว่าคำว่าธรรมกายเนี่ยแปลว่าอะไรมีความหมายอะไรบ้างนะฮะตามพระไตรปิฎกฉบับเถรวาทในอคัญญสูตรระบุว่าพระพุทธเจ้าเป็นผู้คิดพุทธพจน์คำสอนด้วยใจแล้วเผยแพร่ด้วยคำพูดทำให้พระพุทธเจ้าคือพระธรรมและเปรียบเสมือนที่ประชุมแห่งธรรมอันปรากฏเปิดเผยมาแก่ชาวโลกคำว่าธรรมกายพรหมกายธรรมพูดหรือว่าพรหมพูดล้วนแต่เป็นชื่อของพระพุทธเจ้าดังนั้นความหมายแรกสรุปว่าธรรมกายเนี่ยก็หมายถึงพระพุทธเจ้าตถาคตนั่นเองครับส่วนความหมายในแง่ของนามธรรมธรรมกายหมายถึงกองธรรมชุมนุมแห่งธรรมซึ่งก็คืออริยสัจสี่หรือว่าโลกุตตรธรรมภายในตัวอาจจะเรียกแบบฝรั่งว่าบุตดาฮูดก็ได้นะครับธรรมกายที่เป็นกองธรรมนั้นสามารถเจริญงอกงามขยายขึ้นเติบโตขึ้นได้เมื่อได้ฟังธรรมและอบรมปฏิบัติจนบรรลุธรรมยกตัวอย่างเช่นตอนพระนางประชาบดีโคตมีพระน้านางของพระพุทธเจ้าได้ทูลลานิพพานเนี่ยท่านได้ทรงกล่าวว่าธรรมกายอันเป็นที่เอิบสุขของหม่อมฉันก็เป็นสิ่งอันพระองค์ได้ทำให้เจริญเติบโตธรรมกายในที่นี้ก็เลยหมายถึงความเป็นพุทธะหรือว่าธรรมชาติเดิมแท้ในตัวที่เติบโตขึ้นนั่นเองครับนอกจากธรรมกายในนิกายเถรวาทแล้วธรรมกายเนี่ยก็ยังเป็นนิยามสำคัญที่เจอในมหายานธรรมกายในพุทธมหายานเช่นจีนญี่ปุ่นกับนิกายวัชรยานในทิเบตก็เป็นกายหนึ่งของพระพุทธเจ้าเพราะมีการแข่งขันกับศาสนาฮินดูที่มีความเชื่อว่าพระเจ้าสูงสุดก็คือปรมาตมันเป็นร่างอัลติเมตของพระวิษณุหรือว่าพระศิวะหากมนุษย์ที่ภาวนาจะหลุดพ้นแล้วอาตมันตัวตนอัตตาของเขาจะไปหลอมรวมกับปรมาตมันหรือว่าพระเป็นเจ้าถือเป็นจุดหมายสูงสุดของฮินดูเขาก็ชูเรื่องนี้ว่าพระพุทธเจ้าของพุทธเนี่ยนิพพานไปแล้วบูชาเนี่ยก็ไม่ได้อะไรนะฮะแต่ปรมาตมันสี่อยู่เป็นนิรันดร์ทำให้ศาสนาพุทธนิกายมหายานต้องปรับตัวเพื่อแข่งกับศาสนาฮินดูมากขึ้นจึงมีคอนเซปต์ปลีกายของพระพุทธเจ้าขึ้นมาครับโดยบอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยแม้ว่าจะทรงปรินิพพานไปแล้วแต่ก็ยังคงดำรงอยู่ครับโดยกายของพระพุทธเจ้าทั้งสามแบบนั้นได้แก่ หนึ่ง นิรมานกายกายหยาบของมนุษย์ที่ลงมาบำเพ็ญบารมีเรียกว่ามนุษย์พุทธเจ้าเช่นพระศากยมุนีโคดมพระกกุสันทะพระโกนาคมนะหรือว่าพระทีปังกรเป็นต้นครับกายที่สองก็คือสัมโภคกายเป็นกายทิพย์แบบเทวดาพระโพธิสัตว์เป็นพระพุทธเจ้าในร่างทิพย์เช่นพระอมิตภะพระไวโรจนะรวมถึงพระโพธิสัตว์แบบเจ้าแม่กวนอิมหรือว่าพระอวโลกิเตศวรเป็นต้นครับกายที่สามก็คือธรรมกายเป็นแก่นแท้เป็นสัจธรรมดำรงอยู่ไม่มีวันดับสลายหรือก็อาจจะเรียกแบบง่ายๆว่ากายนิพพานซึ่งก็คือพระอธิพุทธะพระพุทธเจ้าองค์แรกในจีนญี่ปุ่นเกาหลีจะถือว่าเป็นพระไวโรจนะในทิเบตจะมีพระวัชรธรหรือว่าพระสมันตภัทรเป็นองค์ปฐมหรือว่าองค์ธรรมกายครับโดยพระพุทธเจ้าองค์แรกจะใช้พลังฌานสร้างพระพุทธเจ้าร่างสัมโภคกายขึ้นมาสร้างพระธยานีพุทธะทั้งห้า โดยพระวัชรธรเป็นพระอาทิพุทธะ เป็นองค์ปฐมของนิกายกาจู สักยะ และเกลุกในทิเบต แทนที่พระสมันตภัทรพุทธะ องค์ปฐมของนิกายยิงมาหรือว่าหมวกแดงไปเลยครับ พระอาทิพุทธะที่เป็นองค์ธรรมกาย มีพระวรกายสีน้ำเงิน สวมเครื่องทรงสีราภรณ์ ถือวัชระในพระหัตถ์ซ้ายขวาไขว้กัน โดยแนวคิดพระอาทิพุทธะมีขึ้นราวๆพุทธศตวรรษที่ สิบห้า โดยอาจารย์บางกลุ่มในมหาวิทยาลัยนาลันทา ดูไปแล้วก็คล้ายกับพระอิศวรที่เป็นพระเป็นเจ้าของศาสนาฮินดู แต่แค่เปลี่ยนมาเป็นพระพุทธเจ้าสูงสุดแทนครับ นอกจากนี้ก็ยังมีพระอาทิพุทธนามว่าพระวัชรสัตว์ที่เป็นสัมโภคกาย เป็นพระพุทธเจ้าแห่งการล้างบาป ปราศจากมลทิน บาปอกุศลทั้งปวง ที่มีอยู่ในเหล่าสรรพสัตว์ตั้งแต่เริ่มแรก ชาวทิเบตเชื่อกันว่าหากได้ยินพระนามของท่าน หรือว่าระลึกถึงท่าน ภาวนามนตราของพระวัชรสัตว์จะทำให้สรรพสัตว์ได้รับการชำระบาปทั้งปวง การปฏิบัติถึงพระวัชรสัตว์จึงเป็นการปฏิบัติเข้าถึงองค์ธรรมกายโดยตรง โดยใช้พลังสี่ประการอันได้แก่ หนึ่ง มีพระรัตนตรัยเป็นสรณะ สอง มีความสำนึกเสียใจในสิ่งที่ทำอย่างแท้จริง และต้องการขอขมากรรม สาม ขอพลังพระวัชรสัตว์ในการชำระล้างจิตใจให้บริสุทธิ์ และตั้งจิตว่าจะไม่ทำในบาปนั้นอีก และอุทิศบุญกุศล โดยทิเบตนั้นใช้มนต์ที่เรียกว่า ร้อยอักษรวัชรสัตวา เป็นคาถาในการขอขมากรรมระลึกถึงพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระโพธิสัตว์ทุกพระองค์ โดยถือว่าทุกพระองค์นั้นเสมอกัน มีคุณอันประมาณมิได้ พระวัชรสัตว์ก็คือ ธรรมชาติแห่งพุทธะในสรรพสัตว์ทั้งปวงนี้เองครับ มนุษย์ที่ภาวนาจนหลุดพ้นจากกิเลสแล้ว ย่อมเข้าถึงธรรมกายได้ทุกคนครับ เรื่องราวขององค์ธรรมกายและพระอธิพุทธะก็ต้องขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับ ท่านผู้ชมสามารถกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือน และกดเห็นโพสต์ก่อนเพื่อทราบข้อความก่อนใครได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ